The Voice Presented by True Move H สนับสนุนโดย True Move H 4G 3G Plus และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ก่อนเข้าสู่การแข่งขันอันดุเดือดของรอบการแสดงสดสัปดาห์ที่ผ่านมา โค้ชแตมก็ได้ชวนลูกทีมทั้ง 4 คนไปเที่ยวบ้านคุณเมย์จัดปาร์ตี้บาร์บีคิวโชว์ฝีมือการทำอาหารกันอย่างสนุกสนาน
คนหิวไม่ไหว
คนหิวไม่ไหว
ใครกลัวมือเลอะก็เอานี่นะ
ค่ะ
ไม่กลัวแฮะ พี่ไม่กลัว อาจารย์ครับยังไงครับขั้นตอนนี้
ขั้นตอนนี้จะทำให้หมูมันชิ้นเล็กลง
นอกจากนี้ยังได้รับขวัญน้องตั้งเตลูกชายของคุณเมย์ที่เพิ่งคลอดและได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมโค้ชแตมไปเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ
เลยอะครับ จำเสียงทุกคนได้หมดเลย
ได้ข่าวว่าตอน กลับมาดูคลิปแล้วร้องไห้
ใช่กลับมาดูคลิปแล้วซึ้งเพราะว่าตอนนั้นเราท้องอยู่แล้วแบบแล้วเราเปิดตอนให้นมไปด้วยค่ะก็เปิดดูคลิปย้อนอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเขามาอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำไมมันมหัศจรรย์ดีเนาะมันแบบ
ใช่ใช่ ไปได้ไง
ว้าว
ขอให้สนุกกับมันนะครับสนุกแน่นอนคนดูรักเราอยู่แล้วครับขอให้มีความสุขกับการร้องอย่างเต็มที่
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอให้ ผู้ชมรักผู้ชมหลงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
One, two, three, four. หลายๆคนไม่รู้ไม่เคยลองคิด แท้ๆเธอก็เหมือนไม่มีชีวิต คิดดูจะเห็นเธอเป็นเพียงแค่ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก พลาสติก ถึงเป็นเพียงสิ่งปลอม
เวลาดูดอกไม้ปลอมๆบางดอกดู สวยเกินกว่าใคร ดูไปมันไร้คุณค่าเพราะว่าเป็น พลาสติก
ถึงแต่งเติมสีเข้าไป ไม่จับใจ เหมือนของจริง เวลาดูผู้หญิงบางคนที่แต่งเติมสวยเพียงอย่างเดียวใครเคยเจอ ก็เลี้ยวก็มองเพราะหน้าตา และรูปกาย อาจจะสวยจริง แต่เสียดายที่หัวใจ ไม่สวยเลย
หลายๆคนไม่รู้ไม่เคยลองคิด
แท้ๆเธอก็เหมือนไม่มีชีวิต คิดดูจะเห็นเธอเป็นเพียงแค่ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก พลาสติก จึงเป็นเพียงสิ่งปลอม ของแท้ดูกี่ครั้งก็ดูดีนะ
ของแท้มีชีวิตชีวาดีนะ
ของแท้แม้ไม่สวยก็ดูดีแต่ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก พลาสติก จึงเป็นเพียงสิ่งปลอมปลอม จึงเป็นเพียงดอกไม้ปลอม
ครับและนั่นเป็นโชว์พิเศษนะครับจากทีมของโค้ชแตมนะครับคุณเมย์คุณโอมคุณตุ๊กตาและคุณสงกรานต์ครับ
และคนแรกจากทีมโค้ชแตมที่จะทำการแข่งขันนะคะก็คือคุณโอมค่ะ
เพลงที่ฉันชอบไลฟ์เพลงลืมไม่ลงครับผม เพราะความหมายเพลงลืมไม่ลงก็ไม่อยากให้คนดูลืมผมเหมือนกัน
โชว์นี้เป็นเพลงที่ ทุกคนน่าจะร้องได้ทั้งประเทศอยู่แล้วด้วยความที่เป็นโอมอ่ะมันก็จะแปลกออกไปอีกนะครับอยากให้รอดูว่าโอมจะสามารถทำเพลงที่ทุกคนร้องได้ กลายเป็นเพลงที่ทุกคนตื่นเต้นได้ยังไงครับ
เราสองคนจะครองมันหมายกอดคอกันตายไม่ไกลจากกันตราบจนชีวันสิ้นก็ไม่
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะแล้วก็ติดตามชมโชว์ผม ก็มั่นใจว่า จะมีอะไรสนุกๆให้ดูแน่นอนครับผม
ไม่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  เลยแค่นั้นแหละ ที่ต้องการ
จนชีวันสิ้นก็ไม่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  ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่ลืมเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ลืมรสรักที่เคยฝากฝังไม่ลืมความหลังเมื่อครั้งก่อนมาตราบจนชีวาสิ้น ก็ไม่ลืม ว่าไม่ ลืม ไม่ลืมไม่ลืมชั่วเดือนและปี ไม่ลืมรักเราที่เคยฝากฝัง ไม่ลืมความหลังเมื่อครั้งก่อนมี กี่เดือนกี่ปีพี่ก็ไม่ลืม ขอเพียงแต่เธออย่าเพลอลืมก่อน ส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลืม ยังจำรสหวานอันซึ้งซ่านใจไม่เคยแหนงนายเปลี่ยนใจหลงลืมดูดื่มเพียงนี้หรือพี่ จะลืม ว่าไม่ ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน ว่าเราสองคนจะครองมันมากอดคอกันตายไม่คลายจากกันตราบจนชีวันสิ้นก็ไม่ลืม ว่าเราสองคนจะครองมันหมายกอดคอกันตายไม่คลายจากกันตราบจนชีวันสิ้นก็ ไม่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  ลืม
ทีวี01นะครับคุณโอมจากทีมของโค้ชสแตมครับ เป็นไงครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมลืมลงไหมครับอย่างนี้
จะไม่ลืมตอนที่มันตะโกนใส่หน้าดิฉันตะกี้นี่แหละค่ะ คือเท่มาก ด้วยเสียงพอเขาร้องคำแรกนะคะรู้สึกได้เลยว่ามันคือความอมตะเขามีเสียงเหมือนคนสมัยก่อน ในเนื้อเสียงบางส่วนของเขานะคะ เสียงใหญ่แล้วก็หนักๆแบบนี้เหมือนคนสมัยก่อนในขณะที่วิธีการร้องเขาเป็นอินดี้เหมือนอมตะมาเจอกับอินดี้ มันสุดยอดมากแต่ สงสัยอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องร้องไม่สงสัยว่าเขาร้องได้ เท่มากเป็นเขามาก แล้วคิดว่าคนไทยจะไม่วัน จะไม่มีทางลืมไอ้เวอร์ชันเนี้ยที่เขาร้องได้แน่ๆแต่สงสัยอยู่อย่างเดียวว่า มันใช้ไมค์ถึง4ตัวเชียวเหรอ เป็นนักร้องที่ใช้ไมค์เปลืองที่สุดในโลก
ขอบคุณครับโค้ชคิมครับ
ค่ะค่ะเชิญโค้ชก้องค่ะ
ก็ เดี๋ยวชื่นชมไปที่โค้ชก่อนนะครับ ที่เอาเพลงลูกกรุงมาทำเป็นบลูส์เป็นร็อกได้สะใจมากชอบนะครับชอบ แล้วก็ โอมเป็นคนที่เอาเพลง ลูกกรุง ซึ่งไม่คิดว่าน่าจะเอามาร้องเป็นบลูส์เป็นร็อกได้แบบนี้ คุณเอามันออกมา คุณถ่ายทอดมันออกมาในสไตล์เป็นบลูส์เป็นร็อกได้น่าสนใจมากได้เท่มากครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
ขอบคุณค่ะเชิญโค้ชโจอี้ค่ะ
ผมก็ติดตามความเคลื่อนไหวเข้ามาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ <laughs> มาตั้งแต่รอบไลน์ คือถ้าสังเกตดีๆเขาจะเท่ขึ้นเรื่อยๆ จะ cool ขึ้นเรื่อยๆ จะแบบว่า <laughs> จะเริ่มแบบเหมือนกับเปิดรับแล้วก็เอาฝีมือ skill ตัวเองออกมาโชว์เรื่อยๆนะ คือเท่ครับวันนี้เท่มากๆเลย
ครับขอบคุณครับโค้ชบอยครับโค้ชแซมแล้วครับ
คือความสนุกที่ได้ทำงานกับโอมคือผมรู้สึกว่าโอมเป็นนักร้องที่เจ้าอารมณ์มากหมายถึงว่าทุกครั้งที่เราซ้อมทุกครั้งที่เราให้เพลงใหม่กันเนี่ย โอมก็จะร้องไม่เหมือนเดิมเลย แม้กระทั่งเมื่อกี้ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นในการซ้อมของเราก็คือทุกครั้งมันเกิดขึ้นนะ บนเวทีณชั่วขณะนั้นจริงๆซึ่งมันเพลิดเพลินมากในการที่ได้เจอศิลปินแบบนี้ครับดีใจได้เจอกันครับโอม
ค่ะขอบคุณโค้ชแตมค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะลืมไม่ลงกับเสียงร้องของคุณโอมนะคะพิมพ์ TV01 ค่ะแล้วส่ง SMS มาที่ 4838466 ได้จนถึงท้ายรายการค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณโอมอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนะครับสาวน้อยเสียงหวานคุณตุ๊กตาครับ
รอบไลฟ์ใช้เพลงประวัติศาสตร์ค่ะของพี่คริสติน่าอากิล่าที่เลือกเพลงนี้เพราะว่าเมโลดี้มันจะออกแบบเลโทรมีความสนุกอยู่
สิ่งที่ยากก็คือทำไงให้ เพลงที่มันดูดีไซน์เยอะๆแต่ว่ามาเล่นด้วยวงสดๆแล้วก็ยัง มี dynamic อยู่ซึ่งตุ๊กก็ทำได้ตุ๊กก็เป็นคนที่เวลาร้องแล้ว เขาจะอยู่เหนือดนตรีนิดนึงตลอดอยู่แล้ว หรือแล้วเป็นโน้ตเดิมก็ได้แต่ vibrate เอาหรือว่า improvise ก็ได้ลองดูอะ
ได้ค่ะ
เขาเป็นคนที่เวลาร้องเพลงแล้ว สามารถ entertain คนได้ดีมากมันทำให้คนดูเพลิดเพลินได้ง่ายผมรู้สึกว่าโชว์นี้จะเป็นโชว์ที่ ตุ๊กตาได้แสดงความเป็น entertainer ได้อย่าง 100% เลยครับ
ฝากถึง คนที่รอดูอยู่นะคะอยากให้สนุกด้วยกันนะคะไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจาก ความสนุกและความเป็นตัวของตัวเองในโชว์นี้อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะคะเป็นประวัติศาสตร์แบบใหม่ของทั้งตุ๊กตาแล้วก็ ของทั้งโชว์นี้
มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ก่อนอาจจะต้องยอมก็ยอมเธอมาทุกที ไม่เคยมีปริปากจะถูกผิดก็ต้องตามก็เดินตามเธอทุกอย่าง เป็นแค่คนอยู่หลังเธอ มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้นและรักของเราจะทันสมัย มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น และรักของเราจะทันสมัย ถ้าสองเราจะช่วยกัน เปลี่ยนมันเสียไหม สองคนจะเคียงคู่ไป ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้นและรักของเราจะทันสมัย และรักของเราจะไม่เหมือนใคร
ทีวี02คุณตุ๊กตาจากทีมโค้ชแตมค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
และขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับน้องๆครับ ขอบคุณมากครับเชิญครับคุณตุ๊กตา
ค่ะเชิญค่ะโค้ชก้องคะเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่นี้
ก็เป็นโชว์ที่น่ารักนะครับ โชว์นี้ทำให้ ผมรู้สึกว่าตุ๊กตามีความสามารถหลายหลากมากขึ้น ในรอบที่ก่อนๆมาจะร้องเพลงเพราะๆช้าๆก็จะฟังเพราะๆพอมารอบนี้เป็นเพลงนี้แล้วก็มีเต้นด้วยก็ทำให้รู้สึกตุ๊กตาทำได้หลายอย่างทั้งร้องทั้งเต้นเพลงสนุกก็ทำได้ดีเป็นโชว์ที่น่ารักมากครับ
ค่ะขอบคุณโค้ชก้องค่ะโค้ชโจอี้ล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ขอบคุณครับ
ศิลปินท่านนี้นี่เป็นคนที่ผมแย่งชิงตัวมากที่สุดนะครับผม ก็ยังคอยติดตามเฝ้าดูอยู่นะครับก็ยังแบบว่า เห็นมาถึงแบบว่าอยากเห็นอยากดูไปเรื่อยๆผมว่าหลายๆคนดูตุ๊กตาแล้วอยากดูไปเรื่อยๆคือหลายๆคนอาจจะถูกลวงโดย ความน่ารักของเขาจริงๆตอนเขายิ้มเขาร้องพลังที่ตอนนั้นเขาเค้นออกมาเนี่ยไม่ธรรมดานะ คือถ้าเป็นผมนี่หน้าเหย่ไปแล้วอะคือเป็นคนเราทั่วไปแต่เขายิ้มเฉยๆแล้วมันดันออกมาได้เต็มๆอะเก่งมากเลยอะ
ขอบคุณครับโค้ชโจอี้บอยครับ เจ้าของทีมครับโค้ชแตมครับเป็นไงบ้างครับ
ก็อันนี้ตุ๊กตาก็ทำได้ดีกว่าตอนซ้อมแล้วก็มันมีความ entertainer จากร้านรูทออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะ <laughs> คือพอเจอคนแล้วก็ของขึ้นแล้วก็ สว่างไสวขึ้นครับก็ยอดเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณโค้ชแตมค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบเสียงร้องของคุณตุ๊กตาค่ะ พิมพ์ TV02 นะคะ แล้วก็ส่ง SMS มาที่ 4838466 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณตุ๊กตาค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับทีมของโค้ชแตมนะครับอีก2คนที่เหลือนะครับคุณเมย์และคุณสงกรานต์ครับ
และตอนนี้นะคะไปพบกับ V Reporter ที่ H Room ค่ะ
กลับมาอยู่กันต่อที่นี่ครับกับ H Room by True Move H กับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับตอนนี้อยู่กับพี่โอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีคนไลน์มาถามไม่ลืมอะไรครับ
ไม่ลืมคนดูเลยครับวันนี้จะไม่ลืมคนเลย
โอ้โห แต่เมื่อกี้สุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับ
นะ
ทำเต็มที่
<laughs> แต่ว่ามีอีกหลายคำถามนะครับต้องรีบนิดนึงไปที่พละกันต่อครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณยังไม่โชว์เลยแต่มีคนถามคุณแล้วเนี่ย เซอร์ไพรส์อะไรครับบนเวทีวันนี้
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ มีความเจ็บปวดครับ แล้วก็มีความสวยงาม เลยกลายเป็นความสวยงามที่เจ็บปวดครับ
โอ้ย คุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากถามถามได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางไลน์ของ True Move H นะครับแล้วก็ติชมได้ที่ @TheVoiceThai และ facebook.com/thevoicethailand กับที่นี่ H Room by True Move H ใน The Voice เสียงจริงตัวจริงครับ